อ๋อ
ไปการแล้วก็ว่าจะลวดไป อะอย่างก็เอาเอกสารไปส่ง อย่างโมโหแต่ว่าเนี่ยมาให้นายอำเภออีกเซ็น วันนั้นเปิดบอกให้เซ็นละกำ
อ๋อ
หาว่าคือประหลวงแต่ใจประหลวงวะต้องเป็นอย่างอบตวะแล้วก็บอกผิดวะจะมันปิกเข้าไปเอาหอมหลอม
บ้านท่ามะโอนะปีเนาะตรงเนี้ยชื่อบ้านท่ามะโอมันก็ค่ะ
เจ้า เจ้า
นี่ทำไมมันพังได้ถึงขนาดเนี้ย ที่บ้านก็แข็งแรงดีอะ บ้านหลังนี้เห็นใน ทีวีบ่อย
เจ้า
แสดงเป็นมาไทยกันเยอะ
ถ่ายเยอะ
ถ่ายเยอะ
แต่ตีว่ามาแปลงบ้านยังก็ ยัง ตันตัน
อ๋อ
เอชีตันเนี่ยอย่างนั่นน่ะเนี่ย
กะ ค่ะ
หนูมา
อ๋อ โอ้แล้วนี่ก็โอ้พังทั้งหลังเลย อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
เจ้า
พังทั้งหลัง ลุงเขาไม่อยู่ค่ะเจ้าของบ้านนะคะ โอ้บ้านลุงเขาเสียหายเยอะมาก โอ้ยมันทำไม แรงขนาดนี้อ่ะ กลับมาถึงวันนั้นไปเจียงไฮ้ปิ้งมาที่บ้านพังเลย
เจ้า
ตกใจ
เจ้า พังเลยวันนี้
พังเลยดีที่มาอยู่บ้านกัน
น่ะดีอย่างติไปอยู่บ้านเขาเอาละออนไปตัวเจ้าถ้าละออนอยู่บ้านก็ได้เจ็บเนาะ
เจ้า อ่อนๆไปโตย ค่ะ
พอละออนมันจะปันแล้วทีมันจะเล่นปืนบ้านอย่างอีกอะเนาะถ้ามันฮักกำเดียวอะเนาะมันลงกำเดียวมันไม่ได้ลงทีละเสาอะเจ้า
ข้างใน ค่ะ
บอกว่ามันท่องเดียวลงเลยวะ
ทุ่มเดียวลงเลย
เจ้า แรงวันนั่นเลยอ่ะ
เจ้าวันนั้น
บางคนก็มาถามว่าอันนี้บ้านเต้นเดียวไรวะเจ้าของก็ว่าเสามันฮักนี่
เดี๋ยวก่อนมันเป็นจันเดียวหรือยังอ่ะเอ้ยมันเป็นสองมันเป็นบ้านยกสูงเพราะว่าเสา
ยกสูงเจ้าใต้ถุนลงเจ้า
อ๋อค่ะเสาข้างล่างมันหักไปเลย
อืม
อ๋อมันก็เลยอ๋อนี่ไงพี่เสาข้างล่างมันก็ไปเห็นหมดแล้ว
เจ้า เจ้าด้านบนมันเป็นไม้เนาะเสาข้างล่างมันฮักมันเลยตกลงมาเป็น
ค่ะ อ๋อ ตายอย่ามายุบใส่จงนะ เพดานนี่ไงกิ๊บที่พี่จงบอกว่าวันนั้นพี่จง หล่นอะวิ่งออกบ้านอะบ้านจงอยู่ไม่สวยค่ะวันนั้นจงวิ่งออกวันที่ แผ่นดินไหวอะค่ะตรงกวายเนี่ยค่ะไอทีบาร์ที่เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะมันร่วงใส่ ก็เลยวิ่ง แต่บ้านลุงเขาร่วงหมดเลย อ๋อ เศร้าค่ะ อ๋อไม่น่าเชื่อ
เนาะ มันก็ว่า
ไม่น่าเชื่อ
ถ้าบ้านเก่าของบ้านเก่าเนาะ
บ้านออกจะ แข็งแรงสวยงาม กิ๊บกิ๊บ อย่ามันล้มใส่กันนะ เสามันหัก ว้าว มีบ้านที่สร้างเมินแล้วกะเจ้า
8 ปีปลายเจ้า
8 ปีปลาย มันก็เมินนี่เนาะ
เจ้าพูดถึงประมาณ
ดูดีแข็งแรงเอาจะดีอ่ะ พังได้
มันถ้าเป็นตะห้อยแต่ถ้ามีห้อยแต่เข้ามาทำเป็นหยังเนาะของล่มเนาะ
ก็คง เดี๋ยว ปีละไอเป็นตู้ตู้เนี่ยตู้อ่ะ
ตกใจอย่างล้ำเหลือวันแรกทำกันตกใจ
ปีละไอตู้ตู้นั่นตู้อย่างคะอู้น่ะ
หาที่หีเจ้า
หางจี้ฮีดเอาเป็นเลี้ยงจิ้งหรีด
เจ้า
ก็คะ
เจ้า
อ๋อ เลี้ยงจิ้งหรีด จงก็ไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่า แบตจงจะหมดนะคะ ว้ายจงก็ไม่ได้ไปวัดพระธาตุจอมหมอแก้วแบตจะหมด แบตจะหมด โอเคค่ะ